เสียงอ่านสมันตปาสาทิกาแปลภาคที่หนึ่ง ตติยปราชิกวรรณนา เริ่ม หน้า 522 ที่เอวังอุปัฏฐิเตปนะนิมิตเต พระอาจารย์ทั้งหลายผู้กล่าวทีฆนิกายได้กล่าวไว้อย่างนี้ก่อนว่า ก็เมื่อนิมิตปรากฏแล้วอย่างนั้น ภิกษุนั้นควรไปสำนักของอาจารย์แล้วบอกว่า นิมิตชื่อเห็นปานนี้ย่อมปรากฏแก่ผมขอรับ ส่วนอาจารย์ไม่ควรพูดว่านั่นเป็นนิมิต หรือว่าไม่ใช่นิมิต ควรพูดว่าย่อมเป็นอย่างนั้นละคุณ แล้วพึงพูดว่าคุณจงมนสิการบ่อยๆ จริงอยู่เมื่ออาจารย์พูดว่าเป็นนิมิต เธอจะพึงถึงความถอยหลัง เมื่ออาจารย์พูดว่าไม่ใช่นิมิต เธอก็เป็นผู้หมดหวังจมอยู่ เพราะเหตุนั้นไม่ควรพูดแม้ทั้งสองอย่างนั้น ควรประกอบเธอนั้นไว้ในมนสิการนั่นแล ส่วนอาจารย์ทั้งหลายผู้กล่าวมัชฌิมนิกายได้กล่าวไว้ว่า เธออันอาจารย์พึงพูดว่านี้เป็นนิมิตคุณ ขอให้คุณจงมนสิการกรรมฐานบ่อยๆเถิดสัตบุรุษ ภายหลังเธอรูปนั้นพึงตั้งจิตไว้ในนิมิตนั่นเอง จำเดิมแต่ปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้นนี้ ภาวนานี้ของเธอรูปนั้น ย่อมมีได้ด้วยอำนาจการตั้งไว้ด้วยประการอย่างนี้ สมจริงดังคำที่พระโบราณอาจารย์ทั้งหลายกล่าวไว้ว่า พระโยคีผู้เป็นธีรชน เมื่อตั้งจิตไว้ในนิมิต เจริญลมหายใจเข้าและหายใจออก ซึ่งมีอาการต่างๆ อยู่ชื่อว่าย่อมผูกจิตของตนไว้ จำเดิมตั้งแต่นิมิตปรากฏ โดยนัยยะดังกล่าวแล้วนั้น นิวรณ์ทั้งหลายย่อมเป็นอันพระโยคีนั้นข่มได้โดยแท้ กิเลสทั้งหลายสงบนิ่ง สติเข้าไปตั้งมั่นทีเดียว จิตก็ตั้งมั่นเช่นกัน จริงอยู่จิตนี้ย่อมชื่อว่าเป็นธรรมชาติตั้งมั่น ด้วยองค์สองคือ ด้วยการละนิวรณ์ในอุปจารภูมิ หรือด้วยความปรากฏแห่งองค์ในปฏิลาภภูมิ บรรดาภูมิสองอย่างนั้นที่ชื่อว่าอุปจารภูมิได้แก่ อุปจารสมาธิ ที่ชื่อว่าปฏิลาภภูมิได้แก่อัปปนาสมาธิ ถามว่าสมาธิทั้งสองนั้นมีการทำต่างกันอย่างไร แก้ว่าอุปจารสมาธิแล่นไปในกุศลวิถีแล้วก็ยังลงสู่ภวังค์ อัปปนาสมาธิเมื่อพระโยคีนั่งแนบสนิทตลอดทั้งวัน แล่นไปในกุศลวิถีแม้ตลอดทั้งวัน ก็ไม่ยังลงสู่ภวังค์ บรรดาสมาธิสองอย่างเหล่านี้ จิตย่อมเป็นธรรมชาติตั้งมั่นด้วยอุปจารสมาธิ เพราะนิมิตปรากฏ ภายหลังภิกษุนี้ไม่พึงมนสิการนิมิตนั้นโดยสี ทั้งไม่พึงพิจารณาโดยลักษณะ ก็อีกอย่างหนึ่งแล เธออย่าประมาท ควรรักษานิมิตไว้ ดุจพระมเหสีของกษัตริย์ ทรงรักษาครรภ์แห่งพระเจ้าจักรพรรดิ และดุจชาวนารักษารวงแห่งข้าวสาลีและข้าวเหนียวฉะนั้น จริงอยู่นิมิตที่รักษาไว้ดีย่อมจะอำนวยผลแก่เธอ เมื่อพระโยคีรักษานิมิตไว้ได้จะไม่มีความเสื่อมจากอุปจารฌานที่ตนได้แล้ว เมื่อไม่มีการอารักขาฌานที่ตนได้แล้วก็จะพินาศไปฉะนี้แล ในอธิการแห่งอานาปานสติกรรมฐานนั้น มีอุบายสำหรับรักษาดังต่อไปนี้ ภิกษุนั้นควรเว้นอสัปปายะ7อย่างเหล่านี้คือ อาวาสหนึ่ง โคจรหนึ่ง การสนทนาหนึ่ง บุคคลหนึ่ง โภชนะหนึ่ง ฤดูหนึ่ง อิริยาบถหนึ่ง แล้วเสพสัปปายะ7อย่างเหล่านั้นนั่นแล มนสิการนิมิตนั้นบ่อยๆ พระโยคีนั้นครั้นทำนิมิตให้มั่นคงด้วยการเสพสัปปายะอย่างนั้นแล้ว ควรรอคอยความเจริญงอกงามไพบูลย์ บำเพ็ญความเพียรไม่ละทิ้ง อัปปนาโกศล10อย่างเหล่านี้คือ ทำวัตถุให้สละสลวยหนึ่ง ประคองอินทรีย์ให้เป็นไปเสมอหนึ่ง ฉลาดในนิมิตหนึ่ง ข่มจิตในสมัยที่ควรข่มหนึ่ง ประคองจิตในสมัยที่ควรประคองหนึ่ง ปลอบจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรปลอบจิตให้ร่าเริงหนึ่ง เพ่งดูจิตในสมัยที่ควรเพ่งดูหนึ่ง เว้นบุคคลผู้มีจิตไม่ตั้งมั่นหนึ่ง เสพบุคคลผู้มีจิตตั้งมั่นหนึ่ง น้อมไปในสมาธินั้นหนึ่ง เมื่อพระโยคีนั้นหมั่นประกอบโดยนัยยะดังกล่าวมาอยู่อย่างนี้ มโนทวารวัชนะซึ่งมีนิมิตเป็นอารมณ์ตัดภวังค์แล้วเกิดขึ้นในขณะที่ควรกล่าวว่า อัปปนาจะเกิดขึ้นในบัดนี้ ก็เมื่อมโนทวารวัชนะนั้นดับไป บรรดาชวนะทั้งหลายสี่หรือห้าดวง ยึดเอาอารมณ์นั้นนั่นแลแล่นไป ซึ่งชวนะดวงแรกชื่อบริกรรม ที่สองชื่ออุปจาระ ที่สามชื่ออนุโลมที่สี่ชื่อโคตรภู ที่ห้าชื่ออัปปนาจิต อีกอย่างหนึ่งดวงแรกเรียกว่าบริกรรมและอุปจาระ ที่สองเรียกว่าอนุโลม ที่สามเรียกว่าโคตรภู ที่สี่เรียกว่าอัปปนาจิต จึงอยู่ชวนะดวงที่สี่เท่านั้นบางทีที่ห้าย่อมเป็นไป ไม่ถึงดวงที่หกหรือที่เจ็ดเพราะอาสันนวิภังค์ตกไป ส่วนพระโคทัตตเถระ ผู้ชำนาญอภิธรรมกล่าวไว้ว่า กุศลธรรมทั้งหลายย่อมเป็นธรรมมีกำลังโดยอาเสวนปัจจัย เพราะฉะนั้นชวนะย่อมถึงที่หกหรือที่เจ็ด คำนั้นถูกคัดค้านในอรรถกถาทั้งหลาย ในชวนจิตเหล่านั้น จิตที่เป็นบุรพภาคเป็นกามาวจร ส่วนอัปปนาจิตเป็นรูปาวจร ปฐมฌานซึ่งละองค์ห้าประกอบด้วยองค์ห้าสมบูรณ์ด้วยลักษณะ10มีความงามสามย่อมเป็นอันพระโยคีนี้บรรลุแล้วโดยนัยยะดังกล่าวมาฉะนี้ เธอยังองค์ฌานทั้งหลายมีวิตกเป็นต้นให้สงบราบคาบในอารมณ์นั้นนั่นเอง ย่อมบรรลุฌานที่สองที่สามและที่สี่ และด้วยเหตุมีประมาณเพียงนี้ เธอย่อมเป็นผู้ถึงที่สุดแห่งภาวนา ด้วยอำนาจการหยุดไว้ ในอธิการนี้มีสังเขปกถาเท่านี้ ส่วนนักศึกษาผู้ต้องการความพิสดารพึงถือเอาจากปกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรคเถิด ส่วนในกายานุปัสสนานี้ผู้ศึกษาผู้บรรลุ ภิกษุผู้บรรลุจตุตถฌานแล้วอย่างนั้นมีความประสงค์ที่จะเจริญกรรมฐานด้วยอำนาจการกำหนดและการเปลี่ยนแปลง แล้วบรรลุความหมดจด กระทำฌานนั้นนั่นแลให้ถึงความชำนิชำนาญด้วยอาการห้าอย่างกล่าวคือ อาวัชนะการรำพึง สมาปัชนะการเข้า อธิฏฐานะการตั้งใจ วุฏฐานะการออกและปัจจเวกขณะการพิจารณา แล้วกำหนดรูปและอรูปว่า รูปมีอรูปเป็นหัวหน้าหรืออรูปมีรูปเป็นหัวหน้า แล้วเริ่มตั้งวิปัสสนา ถามว่าเริ่มตั้งวิปัสสนาอย่างไร แก้ว่า จึงอยู่พระโยคีนั้นครั้นออกจากฌานแล้วกำหนดองค์ฌาน ย่อมเห็นหทัยวัตถุ ซึ่งเป็นที่อาศัยแห่งองค์ฌานเหล่านั้น ย่อมเห็นภูตรูปซึ่งเป็นที่อาศัยแห่งหทัยวัตถุนั้น และย่อมเห็นกรัชกายแม้ทั้งสิ้นซึ่งเป็นที่อาศัยแห่งภูตรูปเหล่านั้น ในลำดับแห่งการเห็นนั้น เธอย่อมกำหนดรูปและอรูปว่าองค์ฌานจัดเป็นอรูป วัตถุเป็นต้นจัดเป็นรูป อีกอย่างหนึ่งเธอนั้นครั้นออกจากสมาบัติแล้วกำหนดภูตรูปทั้งสี่ด้วยอำนาจปฐวีธาตุเป็นต้น ในบรรดาส่วนทั้งหลายมีผมเป็นอาทิ และรูปซึ่งอาศัยภูตรูปนั้นย่อมเห็นวิญญาณพร้อมทั้งสัมปยุตตธรรมซึ่งมีรูปตามที่กำหนดแล้วเป็นอารมณ์ หรือมีรูปวัตถุและทวารตามที่ตนกำหนดแล้วเป็นอารมณ์ ลำดับนั้นเธอย่อมกำหนดว่า ภูตรูปเป็นต้นจัดเป็นรูป วิญญาณที่มีสัมปยุตตธรรมจัดเป็นอรูป อีกอย่างหนึ่งเธอครั้นออกจากสมาบัติแล้วย่อมเห็นว่ากรัชกายและจิตเป็นที่เกิดขึ้นแห่งลมอัสสาสะและปัสสาสะ เหมือนอย่างว่าเมื่อสูบของช่างทองยังสูบอยู่ ลมย่อมสัญจรไปมาเพราะอาศัยการสูบ และความพยายามอันเกิดจากการสูบนั้นของบุรุษฉันใด ลมหายใจเข้าและหายใจออก ย่อมเข้าออกเพราะอาศัยกายและจิตฉันนั้นเหมือนกันแล ลำดับนั้นเธอกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกและกายว่าเป็นรูป กำหนดจิตนั้นและธรรมที่สัมปยุตด้วยจิตว่าเป็นอรูป ครั้นเธอกำหนดนามรูปด้วยอาการอย่างนั้นแล้ว ย่อมแสวงหาปัจจัยแห่งนามรูปนั้น และเธอเมื่อแสวงหาอยู่ก็ได้เห็นปัจจัยมีอวิชชาและตัณหาเป็นต้นนั้นแล้ว ย่อมข้ามความสงสัยปรารภความเป็นไปแห่งนามรูปในกาลทั้งสามเสียได้ เธอนั้นข้ามความสงสัยได้แล้วยกไตรลักษณ์ขึ้นด้วยอำนาจพิจารณากลาปะ ละวิปัสสนูกิเลส10 อย่างมีโอภาสเป็นต้น ซึ่งเกิด ขึ้นแล้วในส่วนเบื้องต้น ด้วยอุทยัพพยานุปัสสนา กำหนดปฏิปทาญาณที่พ้นจากอุปกิเลสว่าเป็นมรรค ละความเกิดเสียถึงภังคานุปัสสนา เบื่อหน่ายคลายกำหนัดพ้นไปในสรรพสังขาร ซึ่งปรากฏโดยความเป็นของน่ากลัว ด้วยพิจารณาเห็นความดับติดต่อกันไป ได้บรรลุอริยมรรคทั้งสี่ตามลำดับ แล้วตั้งอยู่ในพระอรหัตผล ถึงที่สุดแห่งปัจจเวกขณญาณ19อย่าง เป็นอัครทักขิไณยะแห่งโลกพร้อมทั้งเทวดา ก็การเจริญอานาปานสติสมาธิของภิกษุผู้ประกอบในอานาปานกรรมฐานนั้น ตั้งต้นแต่การนับ จนถึงมรรคผลเป็นที่สุดจบบริบูรณ์เพียงเท่านี้แล นี้พรรณนาปฐมจตุกะโดยอาการทุกอย่าง ก็เพราะในสามจตุกะนอกนี้ขึ้นชื่อว่านัยยะแห่งการเจริญกรรมฐานแผนกหนึ่งย่อมไม่มี เพราะฉะนั้นผู้ศึกษาควรทราบเนื้อความแห่งสามจตุกะเหล่านั้นโดยนัยยะแห่งการพรรณนาตามบทนั่นแล บทว่าปีติปฏิสังเวทีความว่าเธอย่อมสำเนียกว่าเราจักทำปีติให้รู้แจ้ง คือทำให้ปรากฏหายใจเข้าหายใจออก บรรดาปิติและสุขเหล่านั้นปีติย่อมเป็นอันภิกษุรู้แจ้งแล้วโดยอาการสองอย่างคือโดยอารมณ์และโดยความไม่งมงาย ถามว่าปีติย่อมเป็นอันภิกษุรู้แจ้งแล้วโดยอารมณ์อย่างไร แก้ว่าภิกษุนั้นย่อมเข้าฌานทั้งสอง ซึ่งมีปีติ ปีติชื่อว่าเป็นอันภิกษุนั้นรู้แจ้งแล้วโดยอารมณ์ด้วยการได้ฌานในขณะเข้าสมาบัติ เพราะอารมณ์เป็นธรรมชาติอันภิกษุนั้นรู้แจ้งแล้ว ถามว่าปีติ ย่อมเป็นอันภิกษุรู้แจ้งแล้วโดยความไม่งมงายอย่างไร แก้ว่าภิกษุนั้นเข้าฌานทั้งสองซึ่งมีปิติ ออกจากฌานแล้วย่อมพิจารณาปิติที่สัมปยุตด้วยฌาน โดยความสิ้นความเสื่อม ปีติชื่อว่าอันภิกษุรูปนั้นรู้แจ้งแล้วโดยความไม่งมงายเพราะ แทงตลอดลักษณะในขณะแห่งวิปัสสนา ข้อนี้สมจริงดังคำที่ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรกล่าวไว้ในปฏิสัมภิทาว่า เมื่อภิกษุรู้ความที่จิตมีอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่าน ด้วยอำนาจลมหายใจเข้ายาวสติตั้งมั่น ปีตินั้นย่อมเป็นอันเธอนั้นรู้แจ้งแล้วด้วยสตินั้นด้วยญาณนั้น เมื่อภิกษุรู้ความที่จิตมีอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่าน ด้วยอำนาจลมหายใจเข้า ด้วยอำนาจลมหายใจออกยาว สติย่อมตั้งมั่น ปีตินั้นย่อมเป็นอันเธอรู้แจ้งแล้วด้วยสตินั้นด้วยญาณนั้น เมื่อภิกษุรู้ความที่จิตมีอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่าน ด้วยอำนาจลมหายใจเข้าสั้นสติย่อมตั้งมั่น ปีตินั้นย่อมเป็นอันเธอนั้นรู้แจ้งแล้วด้วยสตินั้นด้วยญาณนั้น เมื่อภิกษุรู้ความที่จิตมีอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจลมหายใจออกสั้น สติย่อมตั้งมั่น ปีตินั้นย่อมเป็นอันเธอนั้นรู้แจ้งแล้วด้วยสตินั้นด้วยญาณนั้น เมื่อภิกษุรู้ความที่จิตมีอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจความเป็นผู้รู้แจ้งกองลมทั้งปวง หายใจเข้าและหายใจออก สติย่อมตั้งมั่น ปีตินั้นย่อมเป็นอันเธอนั้นรู้แจ้งแล้วด้วยสตินั้นด้วยญาณนั้น เมื่อภิกษุรู้ความที่จิตมีอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจความเป็นผู้ระงับกายสังขาร หายใจเข้าและหายใจออก สติย่อมตั้งมั่น ปีตินั้นย่อมเป็นอันเธอนั้นรู้แจ้งแล้วด้วยสตินั้นด้วยญาณนั้น เมื่อรำพึงถึง ปีตินั้นย่อมเป็นอันเธอนั้นรู้แจ้งแล้ว เมื่อรู้เมื่อเห็นเมื่อพิจารณาเมื่ออธิษฐานจิต เมื่อน้อมใจไปด้วยศรัทธาเมื่อประคองความเพียร เมื่อเข้าไปตั้งไว้เมื่อตั้งจิตไว้มั่น เมื่อรู้ชัดด้วยปัญญาเมื่อรู้ยิ่งซึ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่ง เมื่อกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ เมื่อละธรรมที่ควรละ เมื่อเจริญธรรมที่ควรเจริญ เมื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ปีตินั้นย่อมเป็นอันเธอนั้นรู้แจ้งแล้ว ปีตินั้นย่อมเป็นอันภิกษุรู้แจ้งแล้วด้วยอาการอย่างนี้ แม้บทที่เหลือก็พึงทราบโดยเนื้อความตามนัยยะนี้นั่นแล แต่ในสองบทนี้มีความสักว่าแปลกกันดังต่อไปนี้ พึงทราบความเป็นผู้รู้แจ้งสุขด้วยอำนาจแห่งฌานสามพึงทราบความเป็นผู้รู้แจ้งจิตสังขารด้วยอำนาจแห่งฌานทั้งสี่ ขันธ์สอง มีเวทนาเป็นต้นชื่อว่าจิตตสังขาร ก็บรรดาสองบทนี้ ในสุปฏิสังเวทิบท ท่านพระสารีบุตรเถระกล่าวไว้ในปฏิสัมภิทาเพื่อแสดงภูมิแห่งวิปัสสนาว่า คำว่าสุขได้แก่สุขสองอย่างคือกายิกสุขหนึ่ง เจตสิกสุขหนึ่ง สองบทว่าปัสสัมพยังจิตตสังขารังความว่า ระงับ คือดับจิตตสังขารที่หยาบๆเสีย ความดับจิตตสังขารนั้นพึงทราบโดยพิสดารตามนัยยะดังที่กล่าวแล้วในกายสังขารนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งบรรดาบทเหล่านั้นในปีติบทท่านกล่าวเวทนาไว้ด้วยปิติเป็นประธาน ในสุขปฏิสังเวทิบท ท่านกล่าวเวทนาไว้โดยสรุปทีเดียว ในจิตตสังขารบททั้งสองเป็นอันท่านกล่าวเวทนาที่สัมปยุตด้วยสัญญาไว้เพราะพระบาลีว่าสัญญาและเวทนาเป็นเจตสิก ธรรมเหล่านี้เนื่องด้วยจิตเป็นจิตตสังขารดังนี้ จตุกะนี้บัณฑิตพึงทราบว่าพระผู้มีพระภาคตรัสโดยเวทนานุปัสสนาในด้วยประการอย่างนี้ แม้ในจตุกะที่สามมีวินิจฉัยดังนี้ บัณฑิตพึงทราบความเป็นผู้รู้แจ้งจิตด้วยอำนาจแห่งฌานสี่ สองบทว่าอภิปโมทยังจิตตังความว่า ภิกษุย่อมสำเนียกว่าเราจักยังจิตให้บันเทิงคือให้ร่าเริง ได้แก่ให้เบิกบานหายใจเข้าหายใจออก ในสองบทนั้นความบันเทิงย่อมมีได้ด้วยอาการสองอย่างคือด้วยอำนาจสมาธิและด้วยอำนาจวิปัสสนา ถามว่าความบันเทิงย่อมมีได้ด้วยอำนาจสมาธิอย่างไร แก้ว่าภิกษุย่อมเข้าฌานทั้งสองซึ่งมีปิติ เธอนั้นย่อมให้จิตรื่นเริงด้วยปิติที่สัมปยุตในขณะแห่งสมาบัติ ถามว่าความบันเทิงย่อมมีได้ด้วยอำนาจวิปัสสนาอย่างไร แก้ว่าภิกษุครั้นเข้าฌานทั้งสองซึ่งมีปีติ ออกจากฌานแล้วพิจารณาอยู่ซึ่งปีติที่สัมปยุตด้วยฌานโดยความสิ้นความเสื่อม เธอทำปีติที่สัมปยุตด้วยฌานให้เป็นอารมณ์ ในขณะแห่งวิปัสสนาอย่างนั้นแล้วให้จิตรื่นเริงบันเทิงอยู่ ผู้ปฏิบัติอย่างนั้นท่านเรียกว่าย่อมสำเนียกว่าเราจักยังจิตให้บันเทิงหายใจเข้าหายใจออก สองบทว่าสมาทหังจิตตังความว่าดำรงจิตไว้เสมอ คือตั้งจิตไว้เสมอในอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งฌานมีปฐมฌานเป็นต้น ก็หรือว่าเมื่อเธอเข้าฌานเหล่านั้นแล้วออกจากฌานพิจารณาอยู่ซึ่งจิตที่สัมปยุตด้วยฌานโดยความสิ้นความเสื่อม ความที่จิตมีอารมณ์เดียวชั่วขณะย่อมเกิดขึ้น เพราะการแทงตลอดลักษณะในขณะแห่งวิปัสสนา ภิกษุผู้ดำรงจิตไว้เสมอคือตั้งจิตไว้เสมอในอารมณ์ แม้ด้วยอำนาจแห่งความที่จิตมีอารมณ์เดียวชั่วขณะ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วอย่างนั้นท่านก็เรียกว่าย่อมสำเนียกว่าเราจักตั้งจิตไว้มั่นหายใจเข้าหายใจออก สองบทว่าวิโมจยังจิตตังความว่าเมื่อเปลื้อง เมื่อปล่อยจิตให้พ้นจากนิวรณ์ทั้งหลายด้วยปฐมฌานคือเมื่อเปลื้องปล่อยจิตให้พ้นจากวิตกวิจารด้วยทุติยฌานจากปิติด้วยตติยฌานจากสุขและทุกข์ด้วยจตุตถฌานก็หรือว่าเธอเข้าฌานเหล่านั้นแล้วออกมาพิจารณาอยู่ซึ่งจิตที่สัมปยุตด้วยฌานโดยความสิ้นความเสื่อม ในขณะแห่งวิปัสสนาเธอนั้นเปลื้อง คือปล่อยจิตให้พ้นจากอนิจจ ให้พ้นจากนิจจสัญญาความสำคัญว่าเที่ยง ด้วยอนิจจานุปัสสนา เปลื้องคือปล่อยจิตให้พ้นจากสุขสัญญาด้วยทุกข นุปัสสนา จากอัตตสัญญาด้วย อนัตตานุปัสสนา จากนันทิด้วยนิพพิทานุปัสสนา จากราคะด้วยวิราคานุปัสสนา จากสมุทัยด้วยนิโรคานุปัสสนา จากอาทานะด้วยปฏิ นิสักคานุปัสสนา หายใจเข้าและหายใจออกอยู่ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าย่อมสำเนียกว่าเราจักปล่อยจิตหายใจเข้าหายใจออก จตุกะนี้บัณฑิตพึงทราบว่าพระผู้มีพระภาคตรัสด้วยอำนาจแห่งจิตตานุปัสสนาอย่างนี้ ส่วนในจตุกะที่สี่มีวินิจฉัยดังนี้ ในบทว่าอนิจจานุปัสสีนี้พึงทราบ อนิจจัง พึงทราบอนิจจตา พึงทราบอนิจจตานุปัสสนาพึงทราบอนิจจานุปัสสีเสียก่อน ในลักษณะสี่อย่างมีอนิจจังเป็นต้นนั้น ที่ชื่อว่าอนิจจังได้แก่เบญจขันธ์เพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าเบญจขันธ์มีความเกิดขึ้นมีความเสื่อมไปและมีความเป็นไปโดยประการอื่น ที่ชื่อว่าอนิจจตาได้แก่ ข้อที่เบญจขันธ์เหล่านั้นนั่นเองมีความเกิดขึ้นมีความเสื่อมไป และมีความเป็นไปโดยอาการอื่น หรือมีแล้วกลับไม่มี อธิบายว่าเบญจขันธ์เหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วไม่ตั้งอยู่โดยอาการนั้นนั่นแล แตกดับเพราะความแตกดับไปชั่วขณะ ที่ชื่อว่าอนิจจานุปัสสนาได้แก่การพิจารณาเห็นในเบญจขันธ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้นว่าไม่เที่ยง ด้วยอำนาจแห่งความเป็นของไม่เที่ยงนั้น ที่ชื่อว่าอนิจจานุปัสสีได้แก่พระโยคาวจรผู้ประกอบด้วยอนุปัสสนานั้น เพราะเหตุนั้นพระโยคาวจรผู้ไปแล้วอย่างนี้หายใจเข้าและหายใจออกอยู่บัณฑิตพึงทราบในอธิการนี้ว่าย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงหายใจเข้าหายใจออก ส่วนวิราคะในบทว่าวิราคานุปัสสีนี้มีสองอย่างคือ ขยวิราคะความ คลายความกำหนัด คือความสิ้นไปหนึ่งอัจจันตวิราคะ คลายความกำหนัดโดยส่วนเดียวหนึ่ง บรรดาวิราคะสองอย่างนั้นความแตกดับไปชั่วขณะแห่งสังขารทั้งหลายชื่อว่าขยวิราคะ พระนิพพานชื่อว่าอัจจันตวิราคะ วิปัสสนาและมรรคที่เป็นไปด้วยอำนาจแห่งการเห็นวิราคะทั้งสองอย่างนั้นชื่อว่าวิราคานุปัสสนา พระโยคาวจรเป็นผู้ประกอบด้วยอนุปัสสนาแม้ทั้งสองอย่างนั้นหายใจเข้าและหายใจออกอยู่ บัณฑิตพึงทราบว่าย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นวิราคะหายใจเข้าหายใจออก แม้ในบทว่านิโรธานุปัสสีก็มีในเหมือนกันนี้ ปฏิ นิสสัคคะ แม้ในบทว่าปฏินิสสัคคานุปัสสีก็ มีสองอย่างคือ ปริจจาคะปฏินิสสัคคะความสละคืนคือความเสียสละหนึ่งปักขันธนะปฏินิสสัคคะความสละคืนคือความแล่นไปหนึ่ง การพิจารณาเห็นคือความสละคืนนั่นเองชื่อว่าปฏินิสสัคคานุปัสสนา คำว่าปฏินิสสัคคานุปัสสนานั่น เป็นชื่อแห่งวิปัสสนาและมรรค จึงอยู่วิปัสสนาพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าการสละคืนคือการละ เพราะย่อมละกิเลสทั้งหลายพร้อมทั้งขันธาภิ สังขารด้วยอำนาจตทังคปหาน และว่าการสละคืนคือการแล่นไป เพราะย่อมแล่นไปในพระนิพพาน ซึ่งผิดจากสังขารนั้น เหตุที่น้อมไปในพระนิพพานนั้น เพราะเห็นโทษแห่งสังคตธรรม มรรคที่พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าการสละคืนคือการละ เพราะย่อมละกิเลสพร้อมทั้งขันธาภิสังขารโดยสามารถสมุจเฉทประหาร และว่าการสละคืนคือการแล่นไป เพราะย่อมแล่นไปในพระนิพพาน ด้วยการกระทำให้เป็นอารมณ์ ก็วิปัสสนาญาณและมรรคญาณแม้ทั้งสอง พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าอนุปัสสนา เพราะเล็งเห็นญาณต้นๆในภายหลัง ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยปฏินิสักขานุปัสสนาทั้งสองอย่างนั้น หายใจออกและหายใจเข้าอยู่ บัณฑิตพึงทราบว่า สำเนียกอยู่ว่า เราจักเป็นผู้มีปกติเล็งเห็นญาณชื่อปฏินิสักขะ ในภายหลังหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ คำว่าเอวังภาวิโตความว่า เจริญแล้วด้วยอาการอย่างนี้คือด้วยอาการ16อย่าง คำที่เหลือมีในดังกล่าวแล้วนั่นแล คาถาว่าด้วยอานาปานสติสมาธิ จบ